Hey kid, do I have your attention? I know the way you've been living. Life so reckless, tragedy endless. Welcome to the family. Hey, there's something missing.
สวัสดีครับ อยู่กับผมรายการ Cookie RocKer นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมไม่ใช่ มา สอนใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บนะครับ ก็เมื่อกี้มีคนเรียกนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ cast เกมนะครับ ก็โทษทีนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยคุณก็มีโปรแกรมนี้ครับ ก่อนแรกๆมันจะไม่มี เวลาเราอัดอะมันไม่มีไมค์บอกขึ้นมานะครับ เพียงแค่ คุณไปตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นตัวแรกแล้วให้คุณ ติ๊กไมโครโฟนนะก็โอเค แล้วก็ออกมานะครับ โปรแกรมหน้าตาก็ใช้ง่ายนะครับ อันนี้ไว้สำหรับ cast เกมเท่านั้นนะครับ ตั้งค่าก็ไม่มีนะครับ คุณก็เลือกอันนี้เป็นเลือกโฟลเดอร์ที่คุณจะวางนะครับ โอเคครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันครับผม bye ครับ
Hey kid, do I have your attention? I know the way you've been living. Life so reckless, tragedy endless. Welcome to the family. Hey, there's something missing.